สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตัวบอร์เกจแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบปืนนะคะ Lady Engineer เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีเปิดเครื่องนะคะ ให้กดปุ่มเซตตรงนี้ค่ะ สั้นๆนะคะ จะขึ้นคำว่า Cal ขึ้นมานะคะ กดเซตอีกครั้งนะคะ เพื่อ อ่า เปิดให้ระบบทำงานค่ะ การกดเซตค้างไว้นะคะ ก็คือการปิดเครื่องค่ะ กดสั้นๆ ขึ้น Cal กดสั้นๆอีกครั้ง คือเริ่มต้นการทำงานค่ะ ตัวดิจิตอลนะคะ จะมีปุ่มแค่สองปุ่มนะคะ ที่เขียนคำว่าโหมดกับคำว่าเซตค่ะ ซึ่งในตัวเครื่องเนี่ยจะมีฟังก์ชันหลักๆ อยู่ที่ ห้า ฟังก์ชันนะคะ คือฟังก์ชัน set ฟังก์ชัน reference ฟังก์ชัน preset ฟังก์ชัน min max แล้วก็ฟังก์ชัน tolerance ค่ะ ซึ่งโดยปกติเราจะสลับโหมด สลับฟังก์ชันด้วยการกดปุ่มที่เขียนว่าโหมดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ฟังก์ชันง่ายๆก่อนนะคะ กดโหมดสั้นๆค่ะ ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนหน่วยนะคะ จะมีตรงนี้ที่เขียนว่า inch กดสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น mm หรือมิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้ทศนิยม สามตำแหน่งนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่แสดงอยู่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เครื่องยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้นะคะ ก็ให้ดูฟังก์ชันการทำงานเบื้องต้นก่อนนะคะ อย่างที่ได้บอกเบื้องต้นไปนะคะว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยใช้ในการวัดขนาดของรูในนะคะ หลักการก็คือเราจะนำตัวเครื่องมือเนี่ยใส่เข้าไปในชิ้นงาน เพื่อที่จะวัดขนาดโดยจะมีหัว หัววัดนะคะที่สามารถหดยืดออกได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนที่หดยืดหดได้ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่า anvil ค่ะ หรือว่าเป็นตัวหัวสัมผัสหน้าสัมผัสกับชิ้นงานนะคะ ในส่วนนี้เราจะเรียกว่า head measuring head หรือว่าหัววัดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น read out หรือตัวแสดงผลที่เป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะ ตัวหน้าจอปรับหมุนได้ ให้เราอ่านค่าได้หลายทิศทาง ตัวส่วน บีบปืนนี้เรียกว่า Pistol Grip นะคะ ซึ่งเป็น ดีไซน์เฉพาะของตัวแบรนด์ Bowers เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำเครื่องมือไปวัดขนาดได้นะคะ เราจะต้องมีการตั้งค่าหรือ calibrate เครื่องมือก่อน เพื่อที่จะ สอนตัวเครื่องให้จดจำค่าไว้นะคะว่า ระยะเท่านี้คือค่าเท่าไหร่ ซึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ จำเป็นที่จะต้องใช้ควบคู่กันนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เรียกว่า setting ring หรือว่า ring gauge นะคะ ซึ่งที่ตัว setting ring เนี่ยจะมี ค่า ขนาด เส้นผ่านศูนย์กลางที่เป็นระยะมาตรฐาน ระบุไว้แล้วนะคะ ก้อนนี้ มีค่า สิบสองจุดสี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตร ก็คือจะเป็นระยะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางด้านในของตัว setting ring ตัวนี้นะคะ มี ระยะเท่ากับ สิบสองจุดสี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานที่ที่เชื่อถือได้นะคะ เราจะต้องสอนให้เครื่องมือนะคะ จดจำค่าตัวนี้ก่อน ก่อนที่เราจะนำเครื่องมือไปใช้วัดขนาดชิ้นงานจริงนะคะ วิธีการนะคะ ก็นำ ตัว หัววัดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้ว เราก็ปล่อยมือเห็นไหมคะ อีกรอบนะคะ เอาแนวข้างๆ เราก็บีบ ตัวด้ามปืนเข้าไป จะเห็นว่าหัววัดนะคะ หด แล้วก็ ปล่อยมือค่ะ หัววัดนะคะ จะกางออกมาชนกับ ขอบของ ผิวชิ้นงานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ มากด เพื่อที่จะ ตั้งค่าของ เครื่องมือนะคะ ให้จดจำว่าระยะนี้คือค่า สิบสองจุด สี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตร ตามที่ระบุไว้นะคะ ให้กดโหมดนะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ จนเจอคำว่า reference นะคะ ref นะคะ ซึ่ง F อ่า ซึ่ง ref เนี่ย จะมีทั้งหมด สาม ค่านะคะ ref หนึ่ง ref สอง ref สาม นะคะ เป็น อ่า ค่าความจำของตัวเครื่องที่เราสามารถตั้งค่าไว้นะคะ ตั้งไว้ได้ สาม ค่า ซึ่งเรากดโหมดสั้นๆเนี่ย มันก็จะวนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ไป เดี๋ยวเราจะตั้งค่าที่ ref หนึ่ง ละกันนะคะ ref หนึ่ง ก็คือตัวนี้ ตอนนี้เราเลือกที่จะ ตั้งค่านะคะ ที่โหมด Ref หนึ่ง นะคะ จากนั้นเราก็กด ค้างไว้ ที่ปุ่มโหมดนะคะ จนขึ้นคำว่า Preset ค่ะ ยังกดค้างอยู่นะคะ ขึ้น Preset แล้วปล่อยมือนะคะ จะเห็นว่ามีคำว่า Preset ขึ้นมา แล้วก็จะมี ขีดตรงนี้นะคะ จะแสดง เรียกว่า cursor ค่ะ จะแสดงตำแหน่ง หลักที่เราจะตั้งค่าตัวเลขนะคะ ก็คือกดเซตตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์บวกลบนะคะ กดโหมดเพื่อเลื่อน cursor มา เราจะเซตค่านะคะ ให้ตรงกับ setting ring ตัวนี้ก็คือ สิบ สองจุดสี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นหลักแรกก็เป็นศูนย์นะคะ กดโหมดข้ามไป ตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่ง กดเซตเพื่อตั้งค่าตัวเลขนะคะ อันนี้เลขหนึ่งนะคะ ถ้าเรากดเลข อ่า กดเซตไปอีก มันก็จะ วนตัวเลขไปลักษณะนี้ ได้ค่าหนึ่งแล้วกดโหมดเพื่อเลื่อนตำแหน่ง cursor ค่ะ ตอนนี้เราต้องการเลขสองค่ะ กดเซต สองครั้ง กดโหมดเพื่อเลื่อน cursor ค่ะ มา หลักทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น สี่นะคะ กดเซตเพื่อเปลี่ยนตัวเลข จากนั้น กดโหมดเพื่อเปลี่ยนหลัก หรือเลื่อน cursor ไปนะคะ อันนี้เราต้องการเลขเก้าค่ะ กดเซตไปเรื่อยๆค่ะ จนเจอเลขเก้า ได้ค่าที่ต้องการแล้วกดโหมดเพื่อเลื่อนตำแหน่งของ cursor ค่ะ กดเซตเพื่อเปลี่ยนตัวเลขนะคะ เป็นเลขเจ็ดนะคะ เป็นค่าที่เราต้องการตั้งค่าหรือ calibrate เครื่องนะคะ ให้มันจดจำว่าระยะของหัววัดที่ที่ วัดอยู่ตอนนี้คือค่า สิบสองจุดสี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ เมื่อได้ค่าตัวเลขที่เราต้องการแล้วนะคะ กดโหมดค้างไว้เพื่อบันทึกค่าค่ะ ตัวนี้ คำว่า preset ก็จะหายไปนะคะ ก็จะขึ้นคำว่า set แล้วก็แสดงหน่วยเป็นมิลลิเมตรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเราสอนตัวเครื่องมือให้จดจำค่านะคะว่า ระยะของหัววัดตอนนี้คือวัดค่าอยู่ที่ระยะ สิบสองจุดสี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่าหรือ calibrate เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ นำเครื่องมือนะคะ ไปใช้วัดขนาดได้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะ คลายหัววัดโดยการบีบ แล้วก็ถอดตัว setting ring นี้ออกนะคะ แล้วก็นำ ตัวเครื่องมือหรือ bore gauge ตัวนี้ไปใช้วัดขนาดได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทวนในการวัดตัว setting ring นี้นะคะ ปล่อย แล้วก็อ่านค่า ได้ สิบสองจุดสี่เก้าเจ็ด ค่ะ ตัวอย่างชิ้นงานนะคะ เท่าที่หาได้ ก็คือหัววัดตัวนี้นะคะ จะอยู่ จะมีช่วงการวัดอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ถึง สิบหก มิลลิเมตรนะคะ เรา ใส่เข้าไป ปล่อยมือ แล้วก็อ่านค่าค่ะ ชิ้นงานตัวนี้นะคะ ระยะที่ หัววัดชนอยู่นะคะ ตัวนี้ชิ้นงานอาจจะไม่ได้ขนานกันตลอดนะคะ ตัวก้นมันจะเลี้ยวลงไป แต่ระยะนี้ก็คือ สิบห้าจุดเก้าหนึ่งสอง มิลลิเมตรค่ะ กดโหมดสั้นๆเพื่อเปลี่ยนหน่วยค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดหกสองหกห้า นิ้วค่ะ กดโหมดสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็ เปลี่ยนหน่วยกลับมาเป็นมิลลิเมตรค่ะ ได้ สิบห้าจุดเก้าหนึ่งสาม มิลลิเมตร เอาลองปลายๆหน่อย นี่คือระยะ สิบหกจุดสามเก้าสาม มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้พอดี ชิ้นงานค่อนข้าง ไม่ค่อยแข็งนะคะ ตัวเลขจะคาดเคลื่อนได้ง่ายหน่อย สิบหกจุดสี่สี่ศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เองในการใช้งานตัว bore gauge เบื้องต้นนะคะ ก็คือ ตั้งค่ากับ setting ring เสร็จแล้วก็นำไปใช้วัดขนาดชิ้นงานจริงได้เลยค่ะ อย่างที่แอดมินได้แจ้งไปนะคะว่าเครื่องมือ bore gauge ตัวดิจิตอลตัวนี้นะคะ สามารถตั้งค่า preset ได้ สาม ค่านะคะ ก็คือเราสามารถตั้งค่ากับตัว setting ring นี้นะคะ ได้ถึง สาม ค่าเลย เพราะว่าในช่วงการวัด สิบสองจุดห้า ถึง สิบหก มิลลิเมตรเนี่ย เราอาจจะมี setting ring ที่ใกล้เคียงกับชิ้นงานที่ต้องการวัดขนาดนะคะ สาม ตำแหน่งหรือ สาม ค่านะคะ เมื่อเราเซต reference หนึ่ง สอง สาม ไปทั้ง สาม ค่าแล้วนะคะ ในการเรียกใช้งาน ว่าเราจะ เลือกใช้โหมดไหนนะคะ เราก็จะมีวิธีการเรียกค่า preset ขึ้นมา ตามนี้นะคะ สมมุติว่าเราเมื่อกี้แอดมินตั้งค่า ตัว reference หนึ่ง ไปแล้วนะคะ ก็จะ เรียกค่า reference หนึ่ง ขึ้นมาเพื่อ ที่จะใช้วัดขนาดของชิ้นงานนะคะ มันก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาไม่ต้องมา เซตเครื่องมือกับตัว setting ring ใหม่ทุกครั้งนะคะ วิธีการเรียกค่า preset ขึ้นมานะคะ เราก็นำชิ้นงานใส่เข้าไปใน setting ring ตัวนี้ที่เราเซตกับ reference หนึ่ง ไว้นะคะ ให้หน้าจอนะคะขึ้นโหมดเซตตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ กด ปุ่มเซตเพื่อเรียกค่า preset ขึ้นมา ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ คือ สิบสองจุดสี่เก้าเจ็ด มิลลิเมตร กดโหมดค่ะ จนขึ้นคำว่า reference หนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำ เกจตัวนี้ไปใช้วัดขนาดได้เลยค่ะ ความหมายก็คือนะคะ ตัวนี้ถูกเซตค่า กับตัว setting ring ใน ค่า preset ที่หนึ่ง หรือ reference หนึ่ง เอาไว้แล้วนะคะ ก็คือ ที่หน้าจอจะแสดงผล แล้วก็มีหมายเหตุว่าตัวนี้คือถูกเซตค่ากับ reference หนึ่ง หรือ setting ring ตัวนี้ไว้แล้ว ค่าระยะก็จะอ้างอิงจากตัว setting ring ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้กับ reference สอง reference สาม ได้เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น วิธีการใช้งาน บอร์เกจ แบบดิจิตอลนะคะ ว่ามี หลักการใช้งานยังไงเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lady Engineer ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ